ป้องกันเขตเป้าหมายทั้งหมด และดันศัตรูกลับไป ศัตรูได้ทำการยึดเขตชาลี ได้ทำการป้องกันเขตอัลฟา ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายชาลี
Flashing drone out! Come out and face the music! Enemy located! Hostiles detected!
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายชาลี ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายบราโวทู ทำการปกป้องเขตบราโว เราได้ยึดเป้าหมายบราโววัน ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายบราโวทู ศัตรูได้ยึดเป้าหมายบราโวทู ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโววันกำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายชาลี ทำการเข้ายึดเขตบราโว เราได้ทำการยึดเป้าหมายบราโวทู
Tracking! Found them! Watch out for the flash! Help me! I'm injured!
Appreciate it!
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลี ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโวทู เราได้เสียเป้าหมายบราโวทู
Keep your eyes wide open! I need smoke cover! Over! Decoding enemy signals! Hostiles detected!
ใช้งาน smoke screen แล้ว
Found them!
สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลี ศัตรูของคุณได้ยึดเป้าหมายบราโวทู ทำการเข้ายึดเขตชาลี
Smoke barrage ready.
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลี
Need smoke cover! Coordinates sent!
ใช้งาน smoke screen แล้ว เรากำลังได้เปรียบมากสู้ต่อไป
Enjoy the light show!
กำลังพลของเรากำลังทำการยึดเป้าหมายบราโวทู ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลี
Decoding the signal!
เราได้เสียเป้าหมายบราโววัน ศัตรูได้ทำการป้องกันเขตบราโว ศัตรูกำลังบุกยึดเป้าหมายบราโววัน
Smoke barrage ready.
Giving aid!
ทำการเคลียร์เป้าหมายบราโวทู ศัตรูได้ทำการป้องกันเขตชาลี ศัตรูได้เข้าควบคุมเป้าหมายชาลี กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลี
Blinding them!
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโวทู ทำการเข้ายึดเขตบราโว ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายชาลี ศัตรูได้ทำการเคลียร์ เป้าหมาย
Keep your eyes wide open!
บราโวทู
Tracking enemy! Enemy located!
ศัตรูได้เข้าควบคุมเป้าหมายบราโวทู
Hostiles detected!
กำลังพลของเรากำลังเข้าปะทะอยู่ที่เป้าหมายบราโวทู ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโววัน
Flanking drone out! I need smoke cover! Over!
ใช้งาน smoke screen แล้ว สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลี กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโววัน ทำการเข้ายึดเขตบราโว ศัตรูได้ทำการป้องกันเขตชาลี ศัตรู ได้บุกยึดเป้าหมายชา
Decoding enemy signals!
ลี
Found them!
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโวทู กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
Enemy located!
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายบราโวทู กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลี
Enjoy the light show!
เราได้ทำการยึดเป้าหมายบราโวทู ศัตรูได้ทำการเคลียร์เป้าหมายบราโวทู
Need smoke cover! Coordinates sent!
สำเร็จในการยึดเป้าหมายชาลี กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา ศัตรูของคุณได้ยึดเป้าหมายบราโวทู เข้าควบคุมเขตชาลี ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโววัน กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโวทู
Tracking enemy!
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายบราโววัน สำเร็จในการยึดเป้าหมายอัลฟา
Found them!
ศัตรูได้ทำการป้องกันเขตบราโว ศัตรูกำลังบุกยึดเป้าหมายบราโววัน ได้ทำการป้องกันเขตอัลฟา กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโววัน เรากำลังได้เปรียบอีกแค่ใจเดียวเราก็จะคว้าชัย
Keep your eyes wide open!
กำลังพลของเรากำลังทำการยึดเป้าหมายบราโวทู ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายชาลี ศัตรูโดนกำจัดเกือบหมดแล้ว เราได้เสียเป้าหมายชาลี ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายอัลฟา ศัตรูได้ทำการป้องกันเขตชาลี ศัตรูกำลังบุกยึดเป้าหมายชาลี
I'm hit! Medic!
เราได้ทำการยึดเป้าหมายบราโววัน
That's a wrap!
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายอัลฟา
Blinding them!
ทำการเข้ายึดเขตบราโว ใช้งาน smoke screen แล้ว ศัตรูได้ทำการเคลียร์เป้าหมายบราโววัน
Smoke barrage ready.
ศัตรูได้เข้าควบคุมเป้าหมายบราโววัน ศัตรูได้ทำการป้องกันเขตอัลฟา กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโววัน ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโวทู
Keep your eyes wide open!
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโววัน
Magnetic bomb ready! Reloading! Cover me! Enemy incoming! Keep pressing! Can't break out! Good one!
เรียบร้อยทำการเคลียร์เป้าหมายอัลฟา
Enemy neutralized!
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลี ศัตรูได้ทำการยึดเขตบราโว ศัตรูได้บุกยึดเป้าหมายบราโวทู
Tracking enemy! Hostiles detected!
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายชาลี
Thanks!
ปฏิบัติการล้มเหลว เรียนรู้จากความผิดพลาด